คอนโดส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ให้เลี้ยงสัตว์ บางคนเขาจะแอบเลี้ยง ไม่ใช่สุนัขทุกสายพันธุ์จะสามารถเลี้ยงในคอนโดได้แล้วนะ ถ้าเกิดเราเลี้ยงสัตว์ 2 ตัว แต่ไม่เกิน 15 กิโลในห้อง 1 ห้องนอนล่ะ ไม่ได้นะจ๊ะ นี่เหมือนฉันเป็นแบบ Fantastic Beasts and Where to Find Them หรือเปล่า ฉันเป็น Newt Scamander เหรอ ไม่ ฉันเป็น Newt Salamander สวัสดีจ้าทุกคน NewbTalk ในวันนี้เปปีเบนขอฉายเดี่ยว เนื่องจากตินนาเนี่ย เมื่อ 3 วันก่อนนางไปถ่ายนิวไลฟ์สไตล์3วันติด เป็นแบบคลิปสายมูไหว้พระเก้าวัดอะไรสักอย่าง ตอนนี้ก็คือนอนตุยเป็นผักอยู่ที่คอนโด ซึ่งวันนี้เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันใน NewbTalk เนี่ยเรียกว่าได้จุดประกายไอเดียมาจากการที่เราได้ไปเยี่ยมชมคอนโดโครงการใหม่ของ Major Development มาก็คือโครงการ Matrix พระราม 9 รามคำแหง ซึ่งเป็นโครงการที่สามารถเลี้ยงสัตว์ในคอนโดได้ ก็เลยคิดว่าเฮ้ย CondoNewb เราอะยังไม่เคยทำคอนเทนต์ YouTube เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ในคอนโดมาก่อนเลย ก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันในวันนี้ ใครที่อยากเลี้ยงสัตว์ในคอนโด หรือกำลังมองหาคอนโดที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ก็รอติดตามกันจ้า หัวข้อแรก อยากเลี้ยงสัตว์ในคอนโดต้องทำอย่างไร ก่อนอื่นเลยทุกคน ก่อนที่เราจะเลี้ยงสัตว์ในคอนโดไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะต้องไปดูกฎข้อบังคับของคอนโดโครงการที่เราซื้ออยู่ก่อนนะ กฎข้อบังคับเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับสมุดที่นิติจะมอบให้เราตอนไปรับกระเป๋ารับกุญแจห้องจำได้ไหมมันจะเป็นสมุดกฎเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับว่ากฎในการอยู่ร่วมกันของลูกบ้านชาวต่างๆอย่างนี้ ก็ให้ไปหยิบสมุดกฎนั้นนะกลับมาแล้วก็เปิดไปดูซิว่าทางโครงการเนี่ยเขามีการระบุกฎข้อบังคับเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ในคอนโดไว้อย่างไรบ้าง ซึ่งแน่นอนแหละคอนโดส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ให้เลี้ยงสัตว์ คือเขาจะห้ามเลี้ยงสัตว์เลย แต่มันก็จะมีคอนโดบางโครงการที่ไม่ได้ระบุกฎตรงนี้ไว้อย่างชัดเจนเนาะ ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนเราเลยเนี่ยอยู่คอนโดแถวลาดพร้าว เป็นคอนโดที่ไม่ได้เป็นโครงการใหม่นะประมาณสัก 2-3 ปีแล้วแหละ คือเขาอยากจะเลี้ยงกระรอกบิน กระรอกบินเนี่ยมันจะเป็นไอตัว sugar glider อ่ะมันจะเป็นสัตว์เล็กๆแบบมันจะจัดอยู่ในหมวดเดียวกับพวกเลี้ยงหนูเลี้ยงกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆใช่ไหม คือทางคอนโดเขามีกฎที่ระบุแหละว่าห้ามเลี้ยงสัตว์ แต่ไอ sugar glider เนี่ยมันเป็นสัตว์เล็กๆที่เลี้ยงภายในกรงปิดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เขาก็เลยลองไปติดต่อนิติบุคคลดูจริงๆอ่ะบางคนเขาจะแอบเลี้ยงแต่ว่าเพื่อนเราก็คือเป็นคนดีไปแจ้งนิติก่อนว่าอ่ะจะเลี้ยงเจ้า sugar glider กระรอกบินตัวนี้นะ วิธีการเลี้ยงเป็นอย่างไรใด ๆ จะเลี้ยงไว้ในกรงปิด เลี้ยงเฉพาะการอยู่ในห้องต่างๆ ซึ่งนิติอ่ะเขาก็อนุญาตนะ แต่ว่าเขาก็ต้องมีการให้จ่ายเป็นเหมือนกับค่าใช้จ่ายรายเดือนเล็กน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหตุผลที่จ่ายเนี่ยจะแตกต่างกันไปในแต่ละโครงการนะ อย่างคอนโดนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุชัดเจนหรอกแต่ว่าก็เหมือนกับให้จ่ายหน่อยมันผิดสัญญาเขาอะไรประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้เราบอกว่ามันก็แฟร์ดีนะ คนที่อยากจะเลี้ยง ซึ่งมันไม่ได้ระบุในกฎอ่ะก็อาจจะต้องจ่ายเพิ่มนิดนึง คนที่ไม่ได้เลี้ยงก็จะมันแบบเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขอะยอมจ่ายไปเถอะนิดหน่อยโอเคอยู่ สรุปก็คือก่อนที่จะเลี้ยงสัตว์ใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สุนัขหรือแมวเนี่ยถ้าอ่านกฎของนิติบุคคลที่ให้เรามาแล้ว มันไม่ชัดเจนเนี่ยก็ให้ไปสอบถามกับนิติบุคคลให้ชัดเจนก่อนที่จะเลี้ยงเนาะจะไม่มีปัญหาตอนหลังจ้าสัตว์ประเภทใดที่สามารถเลี้ยงในคอนโดได้ หลังจากที่เราไปอ่านกฎข้อบังคับของคอนโดจากนิติบุคคลแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าอ่านไปเห็นปุ๊บว่าเลี้ยงสัตว์ได้แล้วก็คือจะไปหาช้างม้าวัวควายนมแพะนมแกะอะไรมาเลี้ยงใดๆอันนี้ก็คือไม่ได้นะจ๊ะหยุดก่อนคือในกฎข้อบังคับเนี่ยเขาก็จะมีการระบุเอาไว้ด้วยว่าสัตว์ประเภทใดที่สามารถเลี้ยงในคอนโดได้คือตรงนี้เนี่ยกฎตรงนี้เนี่ยที่นิติเป็นคนทำเนี่ยมันจะอ้างอิงมาจากพรบสาธารณสุขพศ 2535 เป็นพรบเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ในอาคารชุดพักอาศัยเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีกฎข้อบังคับอะไรบ้างสัตว์ตัวไหนเลี้ยงได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงแล้วต้องเป็นยังไงไปดูกัน
สามสอง
อันดับแรกในเรื่องของจำนวนสัตว์เลี้ยงโดยส่วนมากแล้วเนี่ยโครงการที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้เนี่ยจะเป็นโครงการระดับมิดไฮต่างๆที่1ห้องนอนเนี่ยจะเริ่มต้นประมาณ30ตารางเมตรเนาะคือเวลาเขาคิดคำนวณเนี่ยเขาคิดคำนวณเป็นตารางเมตรนะทุกคนเพราะว่าสัตว์ที่ลูกบ้านเลี้ยงเนี่ยก็จะต้องใช้ทรัพยากรที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางของสัตว์เหมือนกันฉะนั้นเขาจึงกำหนดให้ว่า1ห้องนอนก็จะสามารถเลี้ยงสัตว์ได้1ตัว2ห้องนอนที่มากกว่า30ตารางเมตรขึ้นไปก็จะเลี้ยงสัตว์ได้2ตัวแบบนี้ส่วนคอนโดยูนิตที่มากกว่า50ตารางเมตรเนี่ยพวก2ห้องนอนที่ใหญ่หน่อยหรือว่า3ห้องนอนเนี่ยก็จะเลี้ยงสัตว์ได้ 3-4 ตัวประมาณนี้เลยเอาง่ายๆคือโครงการโดยทั่วไปจะ fix มาให้แล้วว่าเราเลี้ยงได้กี่ตัวเนาะ1ห้องนอน1ตัว2ห้องนอน2ตัว2ห้องนอนใหญ่ขึ้นไปก็ 3-4 ตัวไปเรื่อยๆประมาณนี้ข้อต่อมาขนาดของสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยไม่ใช่ว่าอ่านกฎมาถึงอ่ะเลี้ยงได้1ตัวแล้วก็ไปหาแบบเอ้ยหมีแพนด้ามาเลี้ยงซึ่งตัวใหญ่มากอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมอุ้ม <laughs> คือตามพรบควบคุมการเลี้ยงสัตว์ในอาคารชุดเนี่ยเขาจะมีการกำหนดขนาดของสัตว์เลี้ยงมาด้วยไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือแมวก็ตามเมื่อโตเต็มวัยแล้วเนี่ยขนาดของสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะต้องมีน้ำหนักไม่เกิน15กิโลกรัมฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณเลี้ยงแมวเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดเลี้ยงสุนัขเนี่ยมันแปลว่าไม่ใช่สุนัขทุกสายพันธุ์จะสามารถเลี้ยงในคอนโดได้แล้วนะเพราะว่าบางสายพันธุ์อย่าง阿拉สก้ามาลามิวหรืออะไรก็ตามเนี้ยที่พอโตเต็มวัยเขาหนักเกิน15กิโลเนี่ยก็ไม่สามารถเลี้ยงได้เหมือนกันและมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ลูกบ้านบางคนอาจจะแบบเฮ้ยมันเป็นช่องโหว่ของกฎหรือเปล่าว่าอ้าวถ้าเกิดเราเลี้ยงสัตว์2ตัวแต่ไม่เกิน15กิโลในห้อง1ห้องนอนล่ะไม่ได้นะจ๊ะจำนวนกับน้ำหนักต้องสัมพันธ์กันคือน้ำหนัก15กิโลก็ต้องสัมพันธ์กับจำนวนสัตว์1ตัวในยูนิตแบบ1ห้องนอน30ตารางเมตรด้วยถ้าเป็นคอนโดแบบ2ห้องนอนที่ได้สัตว์2ตัวไม่ใช่เอามาบวกกันว่าอ้าวฉันก็เลี้ยงสุนัขได้30กิโลสิก็ไม่ใช่ก็คือเลี้ยงได้2ตัวแต่ว่าแต่ละตัวก็ต้องน้ำหนักไม่เกิน15กิโลเช่นเดียวกันก่อนที่จะข้ามไปข้อต่อไปเมื่อกี้มี case study มาจากน้องอุ้มว่าสุนัขของน้องอุ้มชื่ออะไรนะ
เต้าหู้
เต้าหู้น้องเต้าหู้เป็นสุนัขพันธุ์ปักที่ขนาดตัวไม่ได้ใหญ่มากโตเต็มวัยปกติไม่ควรจะเกิน15กิโลกรัมแต่น้องอ้วน <laughs> ก็คือตอนนี้เกือบถึง20กิโลเราจะสามารถเลี้ยงในคอนโดได้ไหมตรงนี้คิดว่าถ้าเราไปขอคุยกับนิติน่าจะได้ว่าเฮ้ยว่ามันอ้วน <laughs> ใช่ทำยังไงคือแบบมันก็ไม่ควรเกินแต่พี่คิดว่าไอ้คำว่า โตเต็มวัยต้องมีน้ำหนักไม่เกิน15กิโลกรัมคือน้ำหนักมาตรฐานของสุนัขแต่ละพันธุ์ที่เขาจะระบุไว้แต่ถ้าพันธุ์ของเราน้ำหนักมาตรฐานคือมันไม่เกิน15หรอกแต่น้องดันแบบชอบกินน้องอ้วนไปหน่อยก็อาจจะแบบอาจจะพออารมณ์อร่วยได้ก็อันนี้ลองไปคุยกับนิติดูเขาอาจจะให้นะโอเคจ้ะข้อต่อมาต้องผ่านการทดสอบลักษณะนิสัยเฮ้ยคุณอันนี้เราเพิ่งรู้เหมือนกันว่าสุนัขก็ต้องผ่านการทดสอบลักษณะนิสัยเหมือนกันโดยตามพรบเนี่ยเขาระบุไว้ว่าสุนัขหรือว่าแมวก็ตามที่มันดุมากๆเนี่ยจะต้องไปทำการทดสอบเหมือนกับเป็นการทดสอบการอยู่ร่วมกันในสังคมของเราน้องหมาน้องแมวว่าสามารถที่จะอยู่ร่วมสังคมกับสัตว์ตัวอื่นๆหรือว่ากับลูกบ้านคนอื่นในโครงการได้หรือไม่ซึ่งเขาจะมีการทดสอบแล้วก็จะเอาไปทดสอบตามเหมือนกับโรงเรียนฝึกสุนัขหรือว่าแบบ โรงพยาบาลสัตว์บางที่ก็ได้ซึ่งสัตว์เลี้ยงทุกตัวที่จะเข้ามาอยู่ในโครงการเนี่ยจะต้องผ่านการทดสอบตรงนี้ด้วยแต่ว่าตามพรบการเลี้ยงสัตว์ในอาคารชุดเนี่ยเขาก็ระบุด้วยว่าถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงของเราไม่ผ่านการทดสอบเนี่ยทางโครงการจะต้องหาเหมือนกับหาศูนย์ฝึกหรือว่าหาสถานที่อบรมให้สุนัขของเราไปฝึกไปแบบทำจนกว่าที่มันจะผ่านด้วยอันนี้โครงการก็ต้องจัดการให้ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ต้องไปถามกับทางโครงการกับทางนิติว่าค่าใช้จ่ายส่วนนี้เนี่ยใครจะเป็นคนออกเราออกเองหรือนิติออกให้หรือออกคนละครึ่งก็แล้วแต่กรณีไปอีกเรื่องนึงอันนี้สำคัญมากทุกคนก็คือการฉีดวัคซีนสัตว์เนี่ยก็เหมือนกับคนเนาะมันจะมีโรคติดต่อที่จะติดต่อกันในสัตว์เองหรือเป็นโรคติดต่อที่จะติดต่อมาสู่คนได้ฉะนั้นสัตว์เลี้ยงทุกตัวที่จะเข้ามาอยู่ในโครงการเนี่ยก็จะต้องผ่านการฉีดวัคซีนเป็นรอบๆทุกๆ6เดือนจากโรงพยาบาลสัตว์หรือว่าคลินิกที่สามารถเชื่อถือได้มีใบรับรองว่าฉีดวัคซีนครบโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัคซีนพิษสุนัขบ้านะทุกคนอันนี้ต้องได้รับวัคซีนอย่างสม่ำเสมอก่อนที่จะพาเข้ามาอยู่ในโครงการโดยอันนี้ก็แฟร์ๆเนาะเราก็อยากให้สัตว์เราปลอดภัยอยากให้สัตว์เขาปลอดภัยไม่อยากให้เกิดอะไรไม่ดีขึ้นนะจ๊ะก็ฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยข้อสุดท้ายอย่าเลี้ยงสัตว์ต้องห้ามอันนี้แปลกมากใครเขียนสคริปต์ <laughs> นี่เหมือนฉันเป็นแบบ Fantastic Beasts and Where to Find Them หรือเปล่าฉันเป็น Newt Scamander เหรอไม่ฉันเป็น Newt Salamander <laughs> โอเคไอเรื่องสัตว์ต้องห้ามเนี่ยไม่ต้องไปนั่งเดาว่าเขาห้ามอะไรบ้างเพราะว่าตามพรบเนี่ยเขาจะมีการระบุสัตว์ต้องห้ามที่ไม่สามารถเลี้ยงในอาคารชุดหรือว่าคอนโดมิเนียมได้อยู่แล้วซึ่งนิติเนี่ยเขาก็จะทำการ print list สัตว์ต้องห้ามต่างๆที่ห้ามเลี้ยงในโครงการเนี่ยมาไว้ให้แล้วก็ไปขอดูที่นิติได้เนาะคร่าวๆเลยคือสัตว์ต้องห้ามเนี่ยมีอะไรบ้างก็จะเป็นพวกสัตว์มีพิษต่างๆสัตว์ที่ผิดกฎหมายไม่อยู่ในพรบคุ้มครองสัตว์อะไรต่างๆพวกนี้คือไม่ใช่ว่าคนเลี้ยงสัตว์ได้เลยจะไปเอางูหลามพม่ามา exotic เป็นบริทนีย์สเปียร์อยู่เป็นแบบใหม่ดาวิกาอยู่อันนั้นก็ไม่ได้นะทุกคนต้องดูด้วยว่าสัตว์ที่เราจะเลี้ยงได้เป็นสัตว์ต้องห้ามหรือไม่ก็คือสุนัขแมวกระต่ายอะไรเงี้ยเลี้ยงได้ไม่มีปัญหาส่วนสัตว์อื่นๆนอกเหนือจากนี้พวกสัตว์ฟันแทะสัตว์กลางคืนตัวเล็กๆที่ไม่อยู่ใน list สัตว์ต้องห้ามเนี่ยก็สามารถเลี้ยงได้เช่นกันสิ่งที่เจ้าของต้องคำนึงถึงถ้าจะเลี้ยงสัตว์ในคอนโด อันนี้เป็นขั้นตอนที่หลังจากที่เราตรวจสอบกับทางโครงการแล้วว่าสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ ขนาดของสัตว์เราเนี่ยไม่เกินจำนวนไม่เกินฉีดวัคซีนเรียบร้อยทำตามกฎที่ทางนิติบุคคลระบุตามพรบเลี้ยงสัตว์ในอาคารชุดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะต้องมาดูว่ากฎข้อบังคับสำหรับการอยู่ร่วมกันในคอนโดของผู้ที่เลี้ยงสัตว์กับผู้ที่ไม่เลี้ยงสัตว์เนี่ยมีอะไรบ้างที่ต้องทำตามอ่ะไปดูกัน ข้อแรกเจ้าของห้องชุดต้องเลี้ยงสัตว์ของท่านไว้ในห้องชุดเท่านั้น ก็คือว่าถ้าเกิดอ่านกฎแล้วอะไรแล้วก็คือจะมาหัวหมอว่าเฮ้ย เลี้ยงนกก็ได้นี่ นกมันก็คือขนาดไม่ได้เกินหรือเปล่านะนู่นนี่นั่นแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกฎข้อห้ามด้วย ก็คือไปแขวนนกกรงหัวจุกหรือทำกรงนกหงส์หยกไว้บนชั้นดาดฟ้าโครงการอันนี้ก็คือไม่ได้ผิดกฎหรือว่าจะไปกั้นคอกเลี้ยงสุนัขเลี้ยงอะไรอย่างนี้ไว้ที่เป็นสวนส่วนกลางอีกก็ไม่ได้เหมือนกันทุกคน คือตามกฎเนี่ยเราจะต้องเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเราไว้ในห้องชุดเท่านั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะต้องมีการเคลื่อนย้ายสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยผ่านทางล็อบบี้หรือว่าผ่านในส่วนต่างๆของโครงการเนี่ยก็จะต้องมีสายจูงหรือว่าใส่เป็นรถเข็นหรือว่ามีกระเป๋าให้เรียบร้อยด้วย เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนในโครงการจะชอบสัตว์ <laughs> ก็คือในโครงการที่เลี้ยงสัตว์ได้เนี่ยมันก็จะมีคนที่เขาไม่เลี้ยงสัตว์ด้วยเหมือนกัน ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการ ช่วยกันเพื่อให้การอยู่ร่วมกันเนี่ยมันแบบว่าไม่เป็นปัญหานั่นเอง ต่อมาดูแลในเรื่องความสะอาดของสัตว์เลี้ยง ข้อนี้เนี่ยตามพรบการเลี้ยงสัตว์ในอาคารชุดก็ระบุมาเหมือนกันว่าเจ้าของห้องชุดต้องดูแลสัตว์เลี้ยงในเรื่องของความสะอาดและสุขอนามัยต่างๆ รวมถึงต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ควบคุมโรคของสัตว์และสวัสดิภาพของสัตว์ตามที่กฎหมายกำหนดด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะหมายรวมไปถึงการเก็บเศษซากอารยธรรมอุนจิของน้องหมา <laughs> ในพื้นที่ส่วนกลางต่างๆให้เรียบร้อยเวลาพาไปเดินเล่นด้วย หรือถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยไปทำให้ทรัพย์สินส่วนกลางของทางโครงการเสียหายเนี่ยไม่ต้องถึงขั้นเสียหายหรอกเลอะเทอะเราก็จะต้องทำความสะอาดทันที หรือถ้าเกิดมันเสียหายเนี่ยก็จะต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายกับทางนิติบุคคลด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เจ้าของจะต้องรับผิดชอบอยู่แล้วเนอะก็คือเป็นข้อกำหนดพื้นฐานคือคนที่จะเลี้ยงสัตว์ทุกคนจะต้องรู้อยู่แล้วว่าจะต้องทำอย่างไรให้สัตว์ของเราเนี่ยไม่รบกวนเพื่อนบ้านและก็ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ก็ลองคำนึงถึงใจเขาใจเราเนอะจะไม่มีปัญหาทีหลังจ้ะตรงนี้ขอเสริมนิดนึงตอนทำสคริปต์เราไปเจอกระทู้พันทิปกระทู้หนึ่งเพิ่งตั้งหรือตั้งนานแล้วไม่รู้พี่จำวันที่ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวอุ้มไปขึ้นเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมดูเนาะมันเป็นกระทู้ที่เขาบอกว่าเหมือนกับ ในโครงการของเขาเนี่ยมีห้องหนึ่งเลี้ยงแมว คือโครงการอ่ะห้ามเลี้ยงสัตว์ แต่มีห้องหนึ่งเหมือนแอบเลี้ยงแมวอะไรอย่างเงี้ยทางนิติอ่ะก็คือเขาเรียกจะเรียกว่าทำเกินกว่าเหตุก็ได้ คือเหมือนกับให้รปภเนี่ยไปตามถ่ายรูปเจ้าของห้องท่านนี้ ตามจับผิดตามถ่ายรูปว่ามีแมวจริงหรือเปล่า ตามที่เขาสันนิษฐานไหมอะไรเงี้ยซึ่งรปภเขาไม่ทำนะรปภเป็นคนดีมากเขาไม่ทำ <laughs> แต่ว่านิติก็จะพยายามจับผิดอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ร้ายแรงกว่านั้นก็คือมีการตรวจสอบสิ่งของที่ลูกบ้านสั่งเข้ามาส่งแบบพัสดุอะว่าใช่อาหารแมวไหม ซึ่งแบบก็จะมีการเปิดแล้วเจออาหารแมวเหมือนกันแต่ไม่ใช่ของห้องนั้นนะซึ่งพอเป็นห้องอื่นปุ๊บอะนิติเฉยๆไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกว่าคุกคามอะไรแต่พอเป็นห้องของคุณคนนี้เป็นคุณผู้ชายคนนี้ที่เลี้ยงแมวนิติแบบพยายามจับผิดอยู่ได้ซึ่งในการประชุมครั้งล่าสุดนิติก็มีการถามแบบลูกบ้านหลายๆคนว่าเฮ้ยมีใครโดนสัตว์รบกวนไหมก็ไม่มีใครยกมือนะแต่ก็ยังไม่เลิกจับผิดลูกบ้านคนนี้ซึ่งอ่ะกรณีนี้เนี่ยเอาจริงๆการเลี้ยงสัตว์ในคอนโดที่เขาห้ามเลี้ยงสัตว์มันก็ผิดแต่เราก็แอบรู้สึกว่า นิติก็ทำเกินไปนิดนึงอ่ะบางทีถ้าแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันต้องมาคุยกันอย่างสันติอ่ะในเมื่อลูกบ้านก็คือเขาเป็นเจ้าของห้องถูกไหมและนิติก็ต้องดูแลต้องอ่ะมันต้องมีกฎแหละแต่ว่าอย่างเงี้ยเรามองว่ามันเกินไปแต่คุณเจ้าของห้องที่แอบเลี้ยงสัตว์ก็ทำไม่ถูกเหมือนกันก็ลองไปตามอ่านกระทู้นี้กันได้ทุกคนก็อ่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอุทาหรณ์แล้วกัน <laughs> ว่าการเลี้ยงสัตว์ในคอนโดที่เขาห้ามหรือว่าแบบนิติที่จัดการแบบไม่ค่อยโอเคอ่ะมันเป็นแบบนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปลองอ่านกันได้เป็นแบบเป็นเผื่อเจอความรู้ในคอมเมนต์อะไรอย่างงี้ โอเคทุกคนรายละเอียดของการเลี้ยงสัตว์ในคอนโดก็จะมีประมาณนี้เนาะส่วนคอนโดที่จะสามารถเลี้ยงสัตว์ได้เนี่ยส่วนมากแล้วเท่าที่เจอมาเนี่ยก็จะเป็นโครงการที่เรียกว่าอยู่ในระดับ luxury หรือว่า high-end นิดนึงราคาเนี่ยก็จะค่อนข้างแพงเลยส่วนโครงการที่อยู่ในระดับกลางๆที่ราคาพอจะเอื้อมถึงสำหรับมนุษย์เงินเดือนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นโครงการแฮปปี้คอนโดตรงรัชดาลาดพร้าวเนอะหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อโครงการนี้แต่ว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่สร้างเสร็จมานานและอาจจะต้องดูเป็นห้องมือสองเป็น resale หรือว่าเป็นการเช่าห้องเพื่อพักอาศัยเอาทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้คอนโดใหม่คอนโดใหม่ที่ราคาแบบจับต้องได้พอเอื้อมถึงเนี่ย แนะนำให้ไปมองหาคอนโดของ Major Development เพราะว่าคอนโดทุกโครงการของ Major Development เนี่ยสามารถเลี้ยงสัตว์ได้หมดเลย อย่างล่าสุดที่เราเพิ่งไปงานแถลงข่าวมาเนี่ยก็เป็นการเปิดตัวแบรนด์ใหม่ชื่อว่าแบรนด์ Metis ตัวแบรนด์ Metis เนี่ยเปิดพร้อมกัน 3 ที่ทุกคนก็คือ Metis ลาดพร้าว Metis พัฒนาการและก็ Metis พระราม 9 รามคำแหง ซึ่งเดี๋ยวตัวพระราม 9 รามคำแหงเนี่ย CondoNewb จะมีการทำรีวิวด้วย ทั้งเป็นบทความแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอใน YouTube เลยก็ใครที่สนใจคอนโดที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้และราคาแบบประมาณ 3 ล้านอะไรอย่างเงี้ยก็รอดูรอติดตามทั้งรีวิวบทความและก็รีวิวที่เป็นคลิป YouTube ได้เร็วๆนี้แน่นอนทาง CondoNewb Channel และ www.condonewb.com จ้าและก่อนที่จะจบคลิปในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe รวมถึงกระดิ่งให้กับ CondoNewb Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ CondoNewb ในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็รอติดตามตินนาด้วยเห็นว่าไปถ่ายคลิปนิวไลฟ์สไตล์ไหว้พระเก้าวัดอะไรปะสักอย่างสายมู น่าจะลงใกล้ๆกับคลิปนี้แหละ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงจะสายมูแค่ไหน จะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนก็ติดตามกันจ้าบ๊ายบาย